สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
พระองค์ซึ่งเป็นผู้ที่มี
ชมสวน
สัพพัญญูคือเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ก็มีความตายเป็นที่สุดรอบเหมือนกัน ของเถรีทั้งสามองค์ที่อยู่ทางด้านหน้าที่เรามองเห็นอยู่บนแก้วดอกบัว องค์ทางด้านนี้เป็นของนางอุบลวรรณาเถรี องค์กลางเป็นของพระนางพิมพาเถรี และองค์สุดท้ายก็นางวิสาขา นางอุบลวรรณาเถรีเป็นผู้หญิงที่สวย มีสีผิวเหมือนดอกบัว แล้วก็ถูก ผู้ชายตามรักมากจนกระทั่ง มีเรื่องราวจึงออกบวช เพราะว่ามีผู้ชายมารุมรักเยอะ เนื่องจากเป็นผู้หญิงที่สวย ในที่สุดถึงแม้ว่าบวชแล้วก็ยังมีผู้ชายข่มขืน อันเนื่องจากความสวยเนี่ยแหละเป็นเหตุ แต่ถึงอย่างไร นางอุบลวรรณาเถรีก็เป็นผู้หญิงที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ก็ทำให้มีชีวิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์ได้ เราลองน้อมกลับมาคิดถึงตัวเราว่าที่เราคิดว่าเรากำลังมีชีวิตที่ได้เวทีแห่งการเกิดครั้งนี้ เราปล่อยให้ชีวิตของเราตายทั้งเป็นไปมากมาย หลายกรณี พอมาสวดมนต์วันนี้ อาจจะได้แรงบันดาลใจที่จะทำให้เราไม่นั่งข่มขืนตัวเอง การที่นางอุบลวรรณาเถรีมีผู้ชายมาข่มขืน ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นพระอรหันต์แล้วนะ เป็นพระอรหันต์แล้วด้วย แล้วถูกข่มขืนเนี่ย เพราะกรรมเก่ามีอยู่ แล้วก็ผู้ชายที่ข่มขืนในที่สุดก็ถูกธรณีสูบไปเนี่ย แต่ถึงกระนั้นเนี่ย นางก็ยังเปิดเผยว่าตัวเองถูกข่มขืน แล้วก็พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ รู้ด้วยพยานว่า จิตของนางเนี่ยเป็นอิสระแล้วจากการกำหนัดยินดี ในขณะที่ถูกข่มขืนทางกายใจก็ยังเป็นอิสรภาพอยู่ นั่นคือใจของพระอรหันต์ ทีนี้เราเนี่ยไม่ได้มีใครมาข่มขืนทางกายเลยนะ นั่งอยู่เนี่ย หรือมีใครเคยถูกข่มขืน มีแต่ข่มขืนตัวเอง คิด วกวนกับตัวเอง เรื่องเล็กก็คิดซะจนมันเป็นเรื่องใหญ่ ที่มันไม่มีเรื่องก็ทำซะให้มันเป็นเรื่อง อันนี้สิน่า พึงระวัง ทำอย่างไรเราถึงจะเป็นอิสระจากความคิดที่มันปรุงแต่ง ที่มีอวิชชาเข้าครอบงำ จนกระทั่งเรามี ความทุกข์ ทั้งๆที่เราก็ได้วิธีแห่งการเกิด ที่เท่าเทียมกับคนอื่นๆก็คือการเกิดของเราเป็นการเกิดที่ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์ได้ พรุ่งนี้แม่จะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็น วันที่จะส่งเธอกลับแล้วก็หวังว่าพวกเธอจะอยู่จนถึงตอนเย็นนะเพื่อจะได้ใคร่ครวญเรื่องนี้ถ้าตอนเช้ามันสอนไม่หมด เพราะโดยปกติวันอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเสร็จกันตอนประมาณสี่โมงเย็น แต่ถึงกระนั้นเนี่ยวันนี้แม่ก็จะให้รางวัล เพราะว่าเราสามารถใส่ปุ๋ยต้นไม้ หนึ่งในสามของดินทั้งหมดเนี่ย หายไปเลย แล้วก็เห็นไหมพอเราใส่ปุ๋ยเสร็จวันนี้ฝนตก ต้นไม้ก็จะมีความสุขมากเลยวันนี้ จะอิ่มเอมเป็นสุขทั้งคนให้ต้นไม้รวมทั้งต้นไม้ด้วย เมื่อกี้ตอนที่แม่รดน้ำแม่ก็รู้วันนี้ฝนคงตกแต่ก็อยากช่วยเขาล้างใบซะหน่อยอันเนื่องจากว่าเราก็ใช้วิธีการโปรยปลายตามความถนัดของเรา ตั้งแต่ลงมาตอนบ่ายเนี่ย แม่ไม่ได้ขึ้นไปพักอีกเลย เพราะวันนี้มีนัดตั้งแต่บ่ายโมงเรื่องการทำแผ่นพับ แต่รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย เมื่อเช้าก็ตื่นเช้ามากตีสี่ลุกมาออกกำลังกาย เพราะมีความรู้สึกว่าน้ำหนักตัวมันมากเกินไปต้องลดลงหน่อย ก็ตีสี่ไม่ได้พักเลยจนถึงเมื่อกี้นี้รดน้ำต้นไม้ แล้วก็รู้สึกชื่นชมยินดีในความเสียสละซึ่งเธอก็คงจะไม่ค่อยใช้แรงอย่างนี้เท่าไหร่เพราะเห็นเหงื่อเม็ดโป้งๆมันก็ผุดออกมาตอนที่เรา แบบแกะถุงใส่ปุ๋ยนะ ถ้าทำงานกับแม่นะนี่ถ้าไม่เกรงใจจริงๆนะแม่ใส่หมดนะวันนี้ ไม่เกรงใจหรอก พอสามร้อยถึงก็สั่งปิดมีเสียงหนึ่งถึงกับแบบดีใจออกหน้าเลยว่าเลิกแล้วเพราะว่าสามร้อยถุงเนี่ย ใส่ได้ไม่กี่ต้นเลยสังเกตไหมลูก นับต้นได้หรือว่าไม่กี่ต้นนะใส่วันนี้ ยังไม่ถึงหนึ่งในสิบของทั้งหมดเลยใช่ไหม ต้นหนึ่งสักสิบถุงอาจจะเกินด้วยนะ เราใส่กันแบบให้มันมี ฐานแผ่ออกไปถึงราก ก็ต้องขอบใจ แต่วันนี้แม่มีอคันตุกะสองท่านมา แล้วแม่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้เขา วันนี้ก็เลยอยากจะเปิดโอกาสให้เขาได้ถามในสิ่งที่เขาข้องใจเกี่ยวกับการปฏิบัติ แล้วก็ให้พวกเราลองฟังซิว่าฝรั่งถามยังไง เวลาเขาถามเกี่ยวกับการปฏิบัติ ในขณะที่คนไทยถามว่าตื่นตอนเช้าเวลาเท่ากันไหมเนี่ย เด็ก เด็กเทคโนไทยสุริยะนะ แต่อย่าไป อย่าไปดูถูกมันนะ เดี๋ยววันจันทร์มันมา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะต้นไม้แม่ด้านหลังจะปลูกหมดเลยอะ ที่ลงไปอยู่ในบ่อทั้งหมดเนี่ย เนี่ยคนที่มีแรงเนี่ย ถ้าเราให้เขาใช้แรงของเขาเพื่อที่จะมี คุณค่ากับการมีชีวิตเพื่อใครได้บ้าง ดูถูกไม่ได้ สารเคมีบางอย่างในเรื่องของสมอง หรือว่าความ คุ้นเคยทางความคิดที่มาจากการเลี้ยงดูที่ต่างกันเนี่ย ถ้าเราเฝ้าสังเกตแล้วเราก็จะเห็นว่า ในความต่างนั้นมีความเหมือนอันเดียวกัน ก็คือมีการเกิดดับเหมือนกัน เหมือนเวลาที่เราศึกษาเรื่องของภิกษุณีในสมัยพุทธกาล แม่ทำรายการนี่แหละชีวิต แล้วก็ให้ ฝ่ายข้อมูลเนี่ยลองนำประเด็นของผู้หญิงที่บรรลุธรรมในพุทธกาลมาลองศึกษาทำเป็น วี ซี ดี ตามรอยพระยุคลบาทพระศาสดาเนี่ย เราพบสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่า ผู้หญิงเนี่ยทุกชนชั้นวรรณะเลย ที่บรรลุธรรมได้ในพุทธกาล เช่น เมื่อกี้นี้เราพูดถึงนางอุบลวรรณาเถรีคือผู้หญิงที่สวยเหมือนผิวดอกบัว ที่เป็นพระอรหันต์ได้ ก็ยังถูกข่มขืนโดยชายที่ตามรัก นางวิสาขาเป็นผู้หญิงที่รวยที่สุดคนหนึ่ง นางพิมพานี่เป็นผู้หญิงที่สูญเสียสามี ที่ออกไปแสวงหาโมกขธรรม และที่ทุกข์มากของพระนางพิมพาก็คือสูญเสียลูก ตอนที่พระราหุลออกไปเนี่ยทรมานมากในฐานะของแม่ และยังมีนางปจาตลาเถรี ผู้หญิงที่สูญเสีย ผัว ลูกทั้งสอง และพ่อแม่ในเวลาเพียงชั่วการ เดินทางเพียงข้ามคืน สูญเสียอย่างใหญ่หลวงแล้วบ้าวิ่งกระเจิดกระเจิง สติขาด แต่ก็ยังบรรลุธรรมได้ คือทั้งหมดเนี่ยบรรลุธรรมได้หมด รวยที่สุดก็บรรลุได้จนที่สุดก็ได้สวยที่สุดก็ได้แม้แต่เป็นผู้หญิงที่เป็นนางคณิกาคือหญิงงามเมือง มีอาชีพให้บริการทางเพศ เมื่อออกบวชศึกษาและปฏิบัติก็บรรลุได้ มันจะเห็นว่าแม้แต่ผู้หญิงด้วยกันเนี่ยถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ย เราจะพบว่าเมื่อใดที่เราศึกษาธรรม เราเฝ้าสังเกตการกระทบที่ไม่กระเทือนที่จิต การกระทบคือโลกไม่กระเทือนที่ใจคือธรรมถ้าหัวใจของเราเข้าถึงธรรมเนี่ย เราพ้นทุกข์ได้ ไม่มีชนชั้นวรรณะ นี่ขนาดผู้หญิงด้วยกันก่อน และในขณะเดียวกันเราก็ศึกษา สาวกที่บรรลุธรรม เช่นพระโมคคัลลา มีฤทธิ์มากพระสารีบุตรนี่ฉลาดมาก ทางฝ่ายของผู้ชายเนี่ยพระสารีบุตรนี่ฉลาด เป็นแบบชนิดที่เรียกว่าบวชเพราะความฉลาด เหมือนพระนางเขมา มีปัญญามาก และออกบวชเพราะว่า เมาในความสวยของตัวเองเมาอยู่ในรูป เมาหลงอยู่ในรูปว่าฉันสวยไม่เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าหรอกเพราะกลัวพระองค์จะตำหนิ สิ่งที่กำลังยึดติดอยู่แล้วนางก็คิดว่านางสวยที่สุดเป็นเลิศที่สุด เพราะเห็นการสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ หาผู้หญิงที่สวยกว่านางมาถวายงานพัดใกล้พระองค์และทำให้เห็นถึงความเสื่อมได้ในขณะที่ยืนดูเนี่ยพระนางเขมาบรรลุเป็นพระอรหันต์เลย คือผู้หญิงที่ฉลาดเนี่ยมันแบบใช้ปัญญานำการบรรลุธรรมเลย จากสถิติของการทำงานที่ศึกษาผู้หญิงในพุทธกาลเนี่ย หนึ่งในสามบรรลุธรรมโดยใช้ปัญญานำนอกนั้นสองในสามใช้สมถะนำก็คือเอาความสงบเข้ามาก่อน แต่ก็ให้เห็นว่ามันมีคนที่เอาปัญญานำมองเห็นทุกเรื่องเห็นดอกบัวก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของดอกบัวเห็นความโกรธก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของความโกรธ เห็นสรรพสิ่งใดก็ตามที่กำลัง กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายแต่ใจมองเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นเราเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเราไม่เห็นว่าสิ่งที่เรากำลัง ย้ำคิดย้ำทำอยู่นั้นมันคือการเปลี่ยนแปลง แต่เรากลับมองว่านี่คือของเรา และอาจจะมองอย่างคนที่ให้ร้ายตัวเองว่า แล้วทำไมเราถึงเป็นผู้ที่ถูกกระทำ เราไม่มองว่ามันไม่มีเรามันมีกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ไม่มีปัญญาก็จะยังจมอยู่ในกองทุกข์เพราะไม่เห็น เป็นทุกข์แต่ไม่เห็นทุกข์ และบางทีเป็นทุกข์แล้วไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ด้วย โกรธนี่ยังไม่รู้ว่าโกรธเป็นทุกข์ ซึมท้อนี่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทุกข์ ยังไม่รู้ว่ารำคาญใจเป็นทุกข์ ยังไม่รู้ว่าเบื่อเป็นทุกข์ ไม่รู้ว่าฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ ไม่รู้ว่าริษยาเป็นทุกข์ ไม่รู้ว่านั่งนินทาคนอื่นเป็นทุกข์ ไม่รู้ เป็นทุกข์แต่ไม่เห็นทุกข์ แม่น่ะจับประเด็นเนี่ยมาทำ สารคดีเรื่องตามรอยพระพุทธเจ้า ไปอินเดียนะ ไปในทุกเมืองที่พระองค์ตรัสรู้ประสูติปรินิพพาน แสดงปฐมเทศนา ไปสาวัตถี ไปกุสินารา แล้วศึกษาว่าพระองค์สอนใคร แล้วคนนั้นบรรลุธรรมที่เมืองนั้นด้วยวิธีการใด ไปดูใน วี ซี ดี เรื่องตามรอยพระยุคลบาท แล้วพูดเรื่องผู้หญิงบรรลุธรรมเลย เพื่อให้กำลังใจผู้หญิง ที่กำลังเป็นทุกข์แล้วไม่เห็นว่าตัวเองเป็นทุกข์อ่ะ ที่จริงทุกข์มีไว้ให้เห็นแต่ไม่มีไว้ให้เป็นหรอก ถ้าเราเข้าถึงการปฏิบัติจริงๆเราจะไม่เห็นความต่าง ในเรื่องของการบรรลุธรรม แต่ฝรั่งเนี่ยชอบคิดถึงความเท่าเทียมทางเรื่องของเพศและสิทธิจึงจะมีคำถามอย่างนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เพื่อนตะวันตกถามอย่างเงี้ยทุกรอบ เห็นความต่าง ว่า พระพุทธเจ้าให้โอกาสผู้หญิงหรือเปล่า พระพุทธเจ้าปิดกีดกั้นผู้หญิงใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ให้โอกาสพระนางประชาบดีซึ่งเป็นพระน้านางเนี่ยบวชได้ง่ายและปฏิเสธถึงสามครั้งเพราะอะไร ถ้าเรามีปัญญาเราต้องศึกษาเลยว่าพระองค์ต้องมีพยานมากกว่าเรา แล้วการปฏิเสธผู้หญิงที่พระองค์รักมากที่สุดเนี่ยต้องมีเหตุปัจจัย เพราะพระน้านางเป็นผู้หญิงที่พระพุทธเจ้ารักมากที่สุดคนหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นคนที่เลี้ยงพระองค์มา และตอนที่จะแต่งงานเนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพูดกับพระบิดาว่าถ้าหาผู้หญิงที่งดงามและใจเป็นกุศลได้อย่างพระน้านางประชาบดี ถึงจะยอมแต่งด้วย เรียกเรียกเมียเลือกเมียยังเลือกให้เหมือนแม่เลยอะ เพราะฉะนั้นรักมาก แต่การที่ พระสมณะโคดม ปฏิเสธการบวชของผู้หญิงที่รักมากถึงสามครั้ง แม่ศึกษาเลยนะเรื่องนี้แม่ค้นเองด้วย การทำเรื่องนี้ และแม่พบสิ่งที่น่าสนใจ ฝรั่งอาจจะไม่รู้ ก็คือว่า ถ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า เมตตาจริงแล้วไซ จะต้องมีพระปัญญาที่จะช่วยให้ผู้หญิง ที่พระองค์รัก ได้เข้ามาบวชแล้วถึงที่สุดของการศึกษาพรหมจรรย์คือเป็นพระอรหันต์ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะกำลาบตัวตนของพระนานางอย่างไร ในฐานะที่พระนางประชาบดี โคตมีในขณะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจที่สุดในขณะนั้น เป็นเมียกษัตริย์เป็นแม่ของพระองค์ ถ้าไม่ขนาบให้ดีก็เข้ามาบวชอย่างมีตัวตนแน่นอน เพราะฉะนั้นการปฏิเสธคือการขนาบครั้งที่หนึ่ง ให้รู้ว่า ต้องลดตัวตนมากกว่านี้ การปฏิเสธครั้งที่สองที่ดูเหมือนปฏิเสธนะแต่คือนั่นคือเมตตานะ เพื่อถามความมั่นใจว่าเอาแน่หรือเปล่า บวชเพื่อบรรลุธรรมแน่หรือเปล่า แล้วพอครั้งที่สามเนี่ย พระอานนท์เข้าไปล็อบบี้ ถามว่าผู้หญิงบรรลุธรรมไม่ได้เหรอ ถึงปฏิเสธ พระองค์ก็บอกว่าการบรรลุธรรมไม่มีเรื่องเพศ ที่จะเข้าถึงไม่ได้แม้แต่หญิงหรือชายก็สามารถบรรลุธรรมได้ไม่ต่างกันเลย พระอานนท์ก็ถามว่าแล้วทำไมถึงไม่อนุญาต ถามเลย รู้ไหมว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่าไง เธอนี่ไม่เคยคิดจะบรรลุธรรมเลยใช่ไหมไม่เคยศึกษาเลย พระองค์บอกว่าให้ไปถาม พระนางประชาบดีว่า ถ้ามีจันทานบวชก่อนหนึ่งวัน แม้แต่พระนางเป็นเถรีบวชแล้วร้อยวัน ต้องกราบพระภิกษุที่เป็นจันทานบวชหนึ่งวันได้นะ คือกำลาบสุดเลย ท่านรับครุธรรม ทั้งสิบนี้ได้ ยอมลดตัวตนกราบผู้ที่บวชใหม่แม้แต่วันเดียวที่เป็นจันทานได้ แสดงว่าตัวตนลดลงไป แล้วมีโอกาสบรรลุธรรมได้ถ้า รับครุธรรม ซึ่งข้อที่ยากที่สุดคืออันนี้นะ ในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจที่สุดถูกไหม พระนางประชาบดียืนยันความตั้งใจ บอกทำได้รับครุธรรมแปดได้ ก็เป็นการออกบวชโดยรับครุธรรมแปด โดยไม่ต้อง มีพิธีการมากใจตั้งรับว่าจะถ่อมตนให้ถึงที่สุดได้และในที่สุดก็เป็นพระอัครสาวิกาฝ่าย ลาตียาวคือรัตตัญญูคืออายุยาวที่สุดเลย และด้วยว่ามีความชำนาญของการเป็นนักจัดการ ในฐานะที่เป็นเจ้าหญิงมาก่อน ก็ทำให้เกิดการสร้างภิกษุณีสงฆ์ที่แข็งแรงมาก เป็นกำลังของพระพุทธเจ้า แล้วเข้าถึงพระอรหันต์ และทำให้สักยะ ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยบรรลุธรรมมากมายโดย มีพระนางเป็นผู้ขนาบ นี่คือแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นผู้หญิง แต่ มีพระเมตตาที่จะช่วยให้ผู้หญิงบรรลุธรรม โดยการ ถามความตั้งใจถึงสามครั้ง ทีนี้ฝรั่งไม่มีใครตอบเรื่องเหล่านี้ได้เพราะไม่ได้ศึกษาไง แม่ก็เลยพูดให้เขาฟังแบบพูดให้เธอฟังอ่ะ พอเข้าใจใช่ไหม มีคำถามอีกไหม คนไทยก็ถามได้นะ เราคุยกันสัก อีกครึ่งชั่วโมงก็ไปพัก เพราะว่าขณะนี้สองโมงสองทุ่มสิบห้าพอไหวไหม อยากฟังไหม นั่งสบายๆได้หรอก แม่ให้เขาปิดเพราะแม่หนาว ขอบใจมากใครหนาวก็ปิดเอา ค่ะ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ตอบเขาแล้วเขาเข้าใจใช่ไหม เขาได้ยินคำถามคำตอบเมื่อกี้แล้วเขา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 รู้สึกยังไงเขาเข้าใจไหมมันได้ตอบคำถามเขาหรือเปล่า
Yes, I understood very well what you were saying. I think that is answer to our question. Um, what we are thinking now that we have perhaps noticed a slight difference that you are involved very much with the community. Um, we know that you are helping uh, pregnant women and working with children. So we were thinking maybe that is the different uh, or additional dimension that uh, being a woman monk uh, comes, comes along, because to our knowledge, but of course our knowledge is very limited, um, this is very special. We don't know that these programs would be running uh, close to monasteries of uh, monks. So we thought maybe <laughs> that's a certain feminine feature in the, in the Buddhist understanding.
เขาบอกว่าเขาเขาเข้าใจในคำตอบของคุณแม่มาก แล้วก็คิดว่ามันเป็นคำตอบของคำถามของเขาเลย แล้วก็ ในการที่เข้ามาอยู่ในชุมชนนี้ แล้วก็เห็นว่าคุณแม่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับชุมชนเยอะ แล้วก็ส่วนนี้เองที่เขารู้สึกว่ามันเป็น บิดอีกมุมมองหนึ่งของ เขาเรียกว่าพระผู้หญิงค่ะที่เขาเห็น ซึ่งเขาก็คิดว่าในความคิดของเขา ซึ่งมันก็มีไม่ได้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็น อีกอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงได้ทำ ที่แตกต่างจากที่พระผู้ชายที่เขาเคยเห็น แล้วก็
อาจจะมีลักษณะของความถนัดที่ดูเหมือนกับ เราใช้อุปนิสัยเดิม ตั้งแต่เรามี ชีวิตก่อนบวช เพราะผู้หญิงเนี่ยก็จะมี วิธีการคิดต่อเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยต่างจากผู้ชายที่คิด เช่นแม้แต่เรื่องความรัก ผู้หญิงมองความรักอย่างหนึ่ง ผู้ชายมองความรักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้หญิงออกออกบวชเนี่ย มันก็จะมีวิธีการมองเดิมๆเนี่ยเข้ามาด้วย ในขณะที่ผู้ชายออกบวชก็จะมีวิธีการมองเดิมๆเนี่ยเข้ามาด้วย แล้วเราก็มามอง สิ่งที่เรา จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องตามความคุ้นเคยเดิมของเรา ยกตัวอย่างเช่น แม่ก็มีวิธีการสร้างสังฆะ คือการอยู่รวมกันของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ตามสิ่งที่แม่เคยมีอุปนิสัยตามทรง สังเกตไหม วัดนี้ก็จะเขียวไปด้วยต้นไม้ มีอาคารที่ไม่ใช่เป็นอะไรเป็นตึกตึก ห้องแอร์หนักๆ สังเกตไหม ถ้าเป็นคนที่แบบมีชีวิตที่แบบอยู่กับอะไรอย่างนั้นมามากแล้วอะเพราะก่อนบวชแม่ก็เป็นคนที่อยู่กับไอ้สิ่งที่มันเป็นความทันสมัยทางวัตถุ ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโลก ซึ่งมันจะกดปุ่มให้เราต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบอย่างที่ ค่านิยมของคนทางโลกก็บอกว่าถ้าทำงี้แล้วเรียกว่าเก่งอะ ถ้าทำอย่างนี้ได้เรียกว่าเก่ง เรียกว่าสมบูรณ์ เรียกว่าฉลาด เรียกว่า ประสบความสำเร็จ แต่พอแม่เข้ามาบวชเนี่ย แม่ก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่สาระของแม่ไง แม่เลยทิ้ง และแม่ก็มาหา วิธีการที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเข้าถึงสิ่งที่มันมีสาระมากกว่าไอ้สิ่งนั้น เราไม่วิ่งไปไล่ล่า เพราะฉะนั้นวิธีการมองของเราเนี่ย เราจึงไม่ตื่นเต้นอะไรกับวัตถุ ก็จะต่างจากผู้หญิงที่เคยอยู่ในชนบทแล้วก็ยังไม่มีสิ่งนี้เข้ามาบวชเนี่ยอุปนิสัยมันก็ตามมาด้วยแล้วก็มักจะตื่นเต้นกับสิ่งที่มันเป็นวัตถุ แต่เธอสังเกตไหมว่าที่เนี่ยไม่มีอาคารใหญ่เลยอะ สังเกตไหม แต่มันจะมีมิติ ของการ ดึงธรรมชาติเข้ามามากเพราะว่าเราไม่หิวแล้วอะไอ้เรื่องตึกอะ เราหิวเรื่องความเป็นธรรมชาติเราก็สร้างอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นอย่างเงี้ย กับมุมมองของการทำงานมันก็จะคล้ายๆกันเช่นแม่ก็จะสนใจเรื่องเด็ก มากกว่าการสนใจเรื่อง ของการสร้างโบสถ์หลังโต ใช่ไหม เพราะแม่สนใจว่าการสร้างคนมันมี มันมีอิทธิพลต่อโลกการสร้างวัตถุไม่มีอิทธิพลต่อโลกเพราะแม่ แม่ทิ้งมันมา เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าวิธีการมองการทำงานในเสถียรธรรมสถานเนี่ยเราจะมุ่งไปที่หนึ่งสร้างคน และคนที่เราพูดง่ายที่สุดคือเด็ก และเวลาที่เรามองว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันต้องตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ เขาถูกข่มขืนมาก่อนแต่ถ้าเขาฆ่าเด็กเขาจะเป็นคนที่เพิ่มผลึกเกลือ แม่ก็ใช้หลักการของกฎแห่งกรรมแม่ก็จะไม่ปฏิเสธผู้หญิง ที่มีครรภ์ ที่จะเข้ามาอยู่กับแม่ แล้วแม่ก็จะให้เวทีผู้หญิงคนนี้อยู่กับอีกหนึ่งชีวิตในลูก มีลูกอยู่ในท้องในตัวเขาเนี่ยยังมีความสุขเท่าที่เขาจะมีได้ ในฐานะของคนที่มีปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดของเขา แม่ก็ต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำกิจกรรมเพื่อจะให้เด็กในท้องเนี่ยมันได้ภาวนากับแม่ ซึ่งจะต้องดึงใจของแม่ให้อยู่กับปัจจุบันขณะถ้าปล่อยให้ใจของแม่ไปอยู่กับอดีตแม่ก็จะตั้งท้องอย่างอยู่ในนรกเด็กก็เหมือนนรกมาเกิดจริงไหม ทุกครั้งที่มันไปนึกถึงผู้ชายที่ถูกข่มขืนลูกมันก็จะอึดอัดตามที่ใจของแม่อยู่ในนรก เธอก็จะเห็น ว่าแม่ก็จะมีเด็กๆอยู่รายล้อมตัวแม่เนี่ยเยอะมากเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใครเรื่องอะไรแค่นั้นเองอะ แล้วก็ ทุกอย่างเท่าเทียม เพราะแม่มีความสามารถเรื่องนี้อันเนื่องจากประสบการณ์ตรงของแม่ในชีวิต ก็เป็นผู้หญิงที่แม่เลี้ยงเองโดย ลำพัง แม่จึงมั่นใจว่าถ้าผู้หญิงที่เป็นแม่เนี่ยมีสติปัญญาลูกจะรอด อันนี้เป็นประสบการณ์ตรง แล้วมันก็อาศัยกับวิธีการมองการปฏิบัติธรรมว่าถ้าเราสามารถทำให้ปัจจุบันขณะเป็นเวลาที่ประเสริฐที่สุดเราก็จะเข้าถึงพระธรรมได้อย่าง ตรงที่สุดแล้วอดีตเนี่ยมันจะเคยมีก้อนเกลือ เราจะไปปฏิเสธรสเค็มของก้อนเกลือไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีก้อนเกลือเราก็ต้องยอมรับความเค็ม แต่ว่าเรามีปัจจุบันขณะที่แข็งแรง เราทำน้ำดีเพื่อละลายก้อนเกลือที่เค็มนั้นได้ ตามศักยภาพของเราในปัจจุบัน เราจะไปนั่งบ่นทำไมว่าเกลือมันเค็ม ในเมื่อเราทำเกลือ เกลือมันก็ต้องเค็ม แต่เราจะทำให้ไอ้ก้อนเกลือมันไม่โต มีผลึกเกลือที่โตได้ยังไง ถ้าเรามีปัญญาในปัจจุบัน เราคุมมันได้ถูกไหม เราไม่ทำชั่วอีก ก้อนเกลือมันก็ไม่โตขึ้น แถมยังทำกุศลให้ถึงพร้อมไปเรื่อยๆ น้ำดีมันก็มากขึ้นมากขึ้น ไอ้เกลือที่มันก้อนเท่าเดิมเจอน้ำที่มีปริมาณมากมันจืดไหม เพราะฉะนั้นเธอจะไปนั่งบ่นทำไมกับการมีก้อนเกลือ ใช่ป่ะ มานั่งซึมเศร้าทำไมกับก้อนเกลือ ทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำน้ำดีอ่ะ เพื่อละลายเกลือ ฝึกเป็นผู้หญิงมีปัญญาไว้ จะไปบอกให้เกลือมันไม่เค็มเนี่ย ฝันไปเถอะ มันไม่มีใครหนีกฎนี้ได้หรอก แต่ถ้าเผื่อว่าไม่เพิ่มผลึกเกลือ แล้วแถมทำน้ำดี ความดีใดที่ไม่เคยเกิดทำให้เกิดขึ้น ไอ้เกลือที่ว่าเค็มเนี่ย ก็แพ้น้ำดีนะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ